ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เลิกสนเซเมนโย อันดิดจี้ลิเวอร์พูลดึงเอลเลียตคืนแทนล่าดาวบอร์นมัธจอห์นอดิตอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลแสดงมุมมองว่าอาร์เนอร์สล็อตสมควรดึงฮาวิเอลเลียตคืนจากแอสตันวิลล่าในเดือนมกราคมแทนที่จะพยายามคว้าอองตวนเซเมนโยแข่งกับแมนซิตี้หากสโมสรไม่คิดขายโมซาลาห์ทิ้งลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมดังของพรีเมียร์ลีกที่ตกเป็นข่าวสนใจซื้อเซเมนโยสตาร์ทีมบอร์นมัธมาเสริมทัพในตลาดเดือนมกราคมแม้จากสถานการณ์ล่าสุดสื่อจะเผยว่าแมนซิตี้จ่อได้กองหน้าทีมชาติกาหน้าไปร่วมทีมเต็มแก่ อย่างไรก็ดีสื่อบางสำนักรายงานว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกยังไม่ล้มเลิกความพยายามยื้อแย่งเซเมนโยกับทีมเรือใบสีฟ้าหากแต่อันดริชแสดงความไม่เห็นด้วยโดยชี้ว่าหงส์แดงน่าจะดึงเอลเลียตกลับมาจากแอสตันวิลล่าเนื่องจากสิงห์ผงาดไม่ได้ใช้งานดาวเตะร่างเล็กมากพอหลังยืมตัวไปร่วมทีมต่อกรณีของเอลเลียตสล็อตเคยตอบข้อถามของสื่อเมื่อไม่นานมานี้ว่าไม่มีแผนฉุดนักเตะในสังกัดกลับมาโดยให้เหตุผลว่าตอนนี้เอลเลียตเป็นผู้เล่นของถิ่นวิลล่าพาร์คหากแต่อดีตกองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์มองว่าในเมื่อซาร่าน่าจะยังได้ค้าแข่งกับถิ่นแอนฟิลด์ต่อสโมสรก็ไม่มีความจำเป็นต้องสนใจเซเมนโย ไม่ต้องคิดมากเลยฮาวิเอลเลียตไม่ได้เล่นให้แอสตันวิลล่าดังนั้นดึงเขากลับมาดีกว่าแฟนบอลรักเขาอันดิตระบุเมื่อสามสิบธันวาคมในวัยอย่างเขาเขามีผลกระทบตอนที่เขาลงเล่นเขาทำได้ดีมันเป็นการเสียเวลาที่วิลล่าเราต้องการนักเตะที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เขาเปลี่ยนเกมได้ไม่ต้องคิดมากเลย อาร์เนอร์ไม่ต้องการเขาแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าควรดึงเขากลับมาสู่ทีมโดยเฉพาะเมื่อเราขาดนักเตะบางราย อันดิตเอ่ยถึงประเด็นของเซเมนโยว่าเราถูกโยงกับอองตวนเซเมนโยทั้งทั้งที่เขาน่าจะไปที่แมนซิตี้เราสมควรพยายามกับดีลนี้ไหมทั้งหมดขึ้นอยู่กับโมซาลาห์ หากเขาย้ายในเดือนมกราคมหรือหลังจบซีซั่นคุณควรพยายามเอาชนะแมนซิตี้ริชาร์ดฮิลรู้จักเขาและหากเป๊ปต้องการเขามันแสดงให้เห็นว่าเขายอดเยี่ยมเขาตัวใหญ่แข็งแกร่งมีความเร็วและทำประตูได้เขาเล่นได้ทั้งสองฝั่งและสร้างปัญหาให้เราในอดีตแต่เราต้องการเซนเตอร์แบ็กด้วยไม่ว่าเจ้าของสโมสรจะใช้เงินหรือไม่เราต้องรอดูกันมาร์เกฮีคือคนที่ใช่หากพวกเขาสามารถคว้าเขาได้ เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตเปิดเผยว่าสาเหตุสำคัญที่เฟเดโก เคียซ่าไม่ได้รับโอกาสให้ลงเล่นมากพอจากที่ผ่านมานั่นก็คือเขาไม่เคยได้รับการไว้วางใจจากอาร์เนอร์เลยจนถึงตอนนี้แม้ว่าเคียซ่าจะมีร่างกายที่ฟิตมากแค่ไหนและมีความเฉียบคมในกรอบเขตโทษเพื่อยิงประตูช่วยทีมได้ยังไงหรือแม้กระทั่งวิ่งไล่บอลจากคู่แข่งอย่างสม่ำเสมอแต่ทุกสิ่งที่กล่าวมานั้นอาร์เนอร์ก็ยังไม่ไว้วางใจในตัวของเขาอยู่ดี อาร์เนอร์มองว่าเคียซ่าเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถเป็นหนึ่งในนักเตะแนวรุกที่ดีเลยทีเดียวแต่เขาเชื่อว่าด้วยสไตล์การเล่นของนักเตะนั้นไม่เข้ากับระบบการเล่นของทีมในเวลานี้ ทีมทอล์กรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะทำการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายในเร็วๆนี้เกี่ยวกับอนาคตของเทนิโอนี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีหงแดงกำลังพิจารณาทางเลือกและความเป็นไปได้สำหรับการปล่อยยืมตัวเนียวนี่ออกไปจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังจากที่นักเตะกำลังได้รับความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกและเดอะแชมเปี้ยนชิพในขณะนี้ลิเวอร์พูลต้องการตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดและนักเตะของเขาจะได้รับประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและสโมสรที่สามารถรับรองเรื่องนี้ได้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้ตัวเนียวนี่ไปใช้งานในส่วนที่เหลือในฤดูกาลนี้ The Anfield Wrap รายงานว่าอาร์เนอร์ยืนยันเขายังไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมลิเวอร์พูลของเขาในเวลานี้ เมื่อคุณมีเกมครึ่งแรกที่ยอดเยี่ยมแน่นอนว่าในครึ่งหลังคุณสามารถคาดหวังอะไรได้เลยว่ามันจะดียิ่งขึ้นแต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นสักเท่าไหร่คุณก็คงคาดหวังว่าครึ่งหลังจะแตกต่างออกไปจากที่เราต้องเผชิญแต่ในฟุตบอลประตูต่างๆสามารถเปลี่ยนโมเมนตัมได้อย่างมหาศาลและนั่นเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกหงุดหงิดมากๆเมื่อเราเสียประตูจากลูกตั้งเตะอีกครั้งและในช่วงท้ายเกมเราไม่ได้ครองบอลได้อีกต่อไปและนั่นคือสิ่งที่ผมไม่ชอบใจเลยในเรื่องนี้และนั่นคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและแก้ไขเราต้องใจเย็นมากขึ้นและเรียนรู้ที่จะรับมือกับความกดดันใส่มากขึ้นและเล่นให้นิ่งมากพอและเก็บรักษาบอลเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ไม่กลัวโดนปาดหงรอเซ็นฟรีเกฮีซัมเมอร์เดลี่เมลแท็บรอยแดนผู้ดีรายงานว่าลิเวอร์พูลอยากรอเซ็นสัญญามาร์คเกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้มากกว่าเซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษกำลังเข้าสู่ระยะหกเดือนสุดท้ายของสัญญาและจะมีอิสระในการเจรจาทำสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรจากต่างประเทศในเดือนมกราคมนี้รายงานระบุว่าเกฮีต้องการปล่อยให้สัญญาของตัวเองหมดลงเพื่อเป็นฟรีเอเย่นต์มากกว่าจะย้ายทีมใหม่ในช่วงตลาดหนนี้มีการระบุเพิ่มเติมว่าหงแดงที่เกือบเซ็นสัญญาเกฮีตอนวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันดีอีเกิลถอนสมอดีลขวางเกฮีไม่ให้ย้ายไปแอนฟิลด์ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะพวกเขาไม่สามารถหานักเตะใหม่มาทดแทนได้ทัน ทางการลิเวอร์พูลปลดโค้ชลูกตั้งเตะเส้นผลงานเสียประตูมากสุดพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลยืนยันอย่างเป็นทางการว่าได้แยกทางกับอารอนบริกโค้ชลูกเซตพิษของพวกเขาแล้วหลังมีปัญหาเกี่ยวกับการรับมือลูกตั้งเตะในเวลานี้ลูกเซตพีซเป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ขึ้นฤดูกาลนี้มาและพวกเขาตัดสินใจว่าจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งโค้ชเกิดขึ้นพวกเขายังไม่ได้มองหาใครมาแทนบริกและโยกหน้าที่ของเขาไปให้โค้ชสตาฟคนอื่นรับผิดชอบเป็นการชั่วคราวฤดูกาลนี้หากไม่นับจุดโทษแล้วหงแดงเป็นทีมที่เสียประตูจากลูกเซตพีซมากที่สุดในลีกที่ สิบสอง ประตูและหากคิดเพียงแค่ลูกเตะมุมพวกเขาเสียไปถึง เจ็ด ประตูเป็นรองเพียงแค่เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เสียประตูจากเตะมุมไป สิบ ตุง นอกเหนือจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีค่าเฉลี่ยทำประตูได้ สองจุดสี่ ประตูต่อเซตพีซ สิบ หน มีเพียงแค่เบรนท์ฟอร์ดเท่านั้นที่มีค่าเฉลี่ยน้อยกว่าพวกเขาบริกย้ายมาเป็นลูกมือของสล็อตตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีก่อนโดยทีแรกรับตำแหน่งโค้ชทีมชุดใหญ่สำหรับการพัฒนานักเตะเพื่อทดแทนวิตตอร์มาตอสที่อำลาทีม ตอนนั้นพวกเขาพยายามตามหาโค้ชเซตพีซแต่ก็หาคนที่เหมาะสมไม่ได้แต่สุดท้ายเลยมอบหมายหน้าที่ให้บริกดูแลเซตพีซของทีมแทนซัมเมอร์ที่แล้วพวกเขาดึงหลุยส์แฟร์นันโดยูเบลมาเป็นโค้ชฝ่ายพัฒนานักเตะที่บริกเพื่อจะได้โฟกัสกับการเป็นโค้ชเซตพีซแบบเต็มที่แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการก่อนหน้านี้บริกเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชของนิโก้โควัตสมัยคุมวัวบวกก่อนออกจากตำแหน่งในเดือนมีนาคมปีที่แล้วเขายังเคยทำงานหลากหลายบทบาทกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเก้าปีและโมนาโกอีกสองปี อาร์เซนอลยืนหนึ่งลูกตั้งเตะโหดสุดพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลรั้งบ๊วยติดลบหนักเปิดผลต่างประตูจากลูกตั้งเตะของทั้ง ยี่สิบ ทีมพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลยืนหนึ่งผลงานดีสุดตามบริสเปอร์และแมนยูส่วนลิเวอร์พูลรั้งท้ายติดลบไปถึงเก้าลูก ขณะเดียวกันมีการรวบรวมสถิติจาก สิบแปด นัดที่ผ่านมาออกมาว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีผลต่างประตูจากลูกตั้งเตะไม่รวมจุดโทษบวกมากสุดโดยได้ สิบสอง และเสีย สี่ มีผลต่างบวก แปด ส่วนลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีผลต่างประตูจากลูกตั้งเตะติดลบมากที่สุดโดยได้ สาม และเสีย สิบสอง มีผลต่างลบ เก้า อันดับทีมพรีเมียร์ลีกได้เสียประตูจากลูกตั้งเตะหลังผ่าน สิบแปด นัด หนึ่ง อาร์เซนอลได้ประตู สิบสอง เสียประตู สี่ ผลต่างบวก แปด สอง สเปอร์ได้ประตู เก้า เสียประตู สอง ผลต่างบวก เจ็ด สาม แมนยูได้ประตู สิบสาม เสียประตู แปด ผลต่างบวก ห้า สาม ซันเดอร์แลนด์ได้ประตู แปด เสียประตู สาม ผลต่างบวก ห้า ห้า เชลซีได้ประตู สิบเอ็ด เสียประตู เจ็ด ผลต่างบวก สี่ หก ลีดได้ประตู สิบสอง เสียประตู เก้า ผลต่างบวก สาม เจ็ด แอสตันวิลล่าได้ประตู เก้า เสียประตู เจ็ด ผลต่างบวก สอง เจ็ด เอเวอร์ตันได้ประตู หก เสียประตู สี่ ผลต่างบวก สอง เก้า เบรนท์ฟอร์ดได้ประตู สาม เสียประตู สาม ผลต่าง ศูนย์ เก้า ไบรตันได้ประตู หก เสียประตู หก ผลต่าง ศูนย์ เก้า ฟูแล่มได้ประตู เจ็ด เสียประตู เจ็ด ผลต่าง ศูนย์ เก้า แมนซิตี้ได้ประตู หก เสียประตู หก ผลต่าง ศูนย์ เก้า นิวคาสเซิลได้ประตู แปด เสียประตู แปด ผลต่าง ศูนย์ สิบสี่ คริสตัลพาเลซได้ประตู แปด เสียประตู สิบ ผลต่างลบ สอง สิบสี่ วูฟแฮมป์ตันได้ประตู สาม เสียประตู ห้า ผลต่างลบ สอง สิบหก เบอร์ลี่ได้ประตู สี่ เสียประตู แปด ผลต่างลบ สี่ สิบเจ็ด เวสต์แฮมได้ประตู หก เสียประตู สิบเอ็ด ผลต่างลบ ห้า สิบแปด บอร์นมัธได้ประตู หก เสียประตู สิบสอง ผลต่างลบ หก สิบเก้า ฟอเรสต์ได้ประตู สี่ เสียประตู สิบสอง ผลต่างลบ แปด ยี่สิบ ลิเวอร์พูลได้ประตู สาม เสียประตู สิบสอง ผลต่างลบ เก้า ขอเดินตามรอยเจอราร์ด เคอร์ติสโจนประกาศเป้าหมายหวังเป็นกัปตันลิเวอร์พูล เคอร์ติสโจนกองกลางลิเวอร์พูลแสดงความชัดเจนว่าต้องการสวมปลอกแขนกัปตันหงแดงในอนาคตเพื่อเดินตามรอยสตีเวนเจอราร์ดตำนานของสโมสรซึ่งเคยเป็นอดีตเจ้านาย โจนดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีเคยเป็นลูกทีมของเจอราร์ดมาก่อนสมัยที่อดีตสตาร์ดังของสโมสรสวมบทกุนซือทีมชุด ยู สิบแปด ของถิ่นแอนฟิลด์พร้อมกันนี้ในฐานะนักเตะในอะคาเดมี่เช่นกันโจนจึงตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการได้เป็นกัปตันทีมของสโมสรในอนาคตเช่นเดียวกับสตีวีจีใช่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากแต่ผมต้องถ่อมตัวเอาไว้ก่อนผมไม่อยากบอกว่าใช่ผมอยากเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลหรืออะไรทำนองนั้นโจนซึ่งกลายมาเป็นนักเตะตัวหลักของอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ในหลายนัดหลังให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเมื่อ สามสิบ ธันวาคม ผมต้องการเป็นกัปตันทีม ผมอยากอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต เหมือนคนที่คุณเฝ้ามองและทุกคนรู้จักเจอราร์ด หากผมเดินตามรอยเท้าของเขาได้มันจะยอดเยี่ยม ทุกคนยังพูดถึงตำนานอย่างเขาเสมอ ผมอยากถูกมองแบบนั้นเช่นกัน โจนซึ่งลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว สองร้อยสอง นัดในเวลา เจ็ด ปี เสริมถึงเจอราร์ดซึ่งลงเล่นให้สโมสร เจ็ดร้อยสิบ นัดในเวลา สิบเจ็ด ปีว่ามันเป็นจำนวนเกมที่มาก แต่ผมอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี ผมยังเหลือเวลาอีกมาก แต่ใช่ผมคิดว่าผมต้องทำตัวให้ฟิตตลอดเวลาและทำในสิ่งที่ถูกต้องไปจนจบอาชีพของผม จากนั้นเราจะได้เห็นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ